ขอกราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องโอปอพารวยนะครับ วันนี้โอปอพารวยก็จะพา เอฟ ซี ทุกท่านมาที่บ้านแม่หอมหวนกันเช่นเคยนะครับผมเพื่อเรามารับชมรับฟังแนวทางของปู่ท่านนะครับ ใครที่เข้ามาแล้วก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องโอปอพารวยด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามารับชมรับฟังแนวทางจากปู่กันนะครับ
ป้าป้าป้าไปเล่นน้ำมาถึง
ค่ะ
พญานาคว่าพ่อพ่อ ถ้าไปแล้ว อยากไปเล่นน้ำ คนกระตกไปค่ะ
ได้เล่นน้ำคักละปู
ม้วนอ่ะม้วน
ปิดประตู
เออมันคักมาไง
อ๋อ
มันคักมาไง ถามว่า อย่าเตือน
อย่าเตือน
เอาหัวหมูห้าหัว
ค่ะปู
มาถวายพ่อ
ครับ
เออ หัวหมู บักหน้าโน่ บักแขงบักแงนแค่แรกเบื้องหน้าพ่อ มีหูดังถองหู เอ้า ไม่บักกล้วยท้องเลย
ครับ
กล้วยท้องเลย หัวหมูหาหัว แต่ทำไม มากลมๆเขาเรียกอะไร
หมากกลมกลม
หมากกลม
เขาเรียกว่าบักลำไย มันเป็นเรื่องกลมเขาเลยถึง
ๆอื
อืม
ม
หวานดีหวานดี
หวานดีนะปู
หวานดีหัวหมูหาหัว บักไปท้องเด็ก
หมูหาหัว กล้วยสามหวี
กล้วยสาม
ท้องหวี
ท้องหวี
กล้วยสองหวี
โอ้
จะนางเบาจะกับมังว่าอะไรนี่
เราหูปู
ยังหูฝาเลยพ่อ
หมอแค้น
ยังหูฝาเลยพ่อ
หมอแค้นหูฝาดแล้วปู
เออหมอแค้นเอายาดมไปเขาได้เด้อ ถ้าเขาไปเด้อบักบักหมอแค้นบักเขียดหวัง
เชียร์จวน
บักเขียดหวังว่าไหวเลย
เชียร์จวนบ่ไหวแล้ว
ก็ไปแล้วนะปู
เมื่อยหลายว่าทัน ชื่อไม่ไหวแล้วอีพ่อเอ้ย ชงใช้ว่านี้ได้จะไม่ถือคือดักไอ้พ่อเอ้ย
อืมวางสั่นปู
เขาว่าจัง
มาแล้วติปู่
ชงใช้มันจะไม่ถืออยู่ได้ พ่อว่างหาพ่อไปพ่อ เธอไม่พญานาคไปพ่อ พญานาคอยากเล่นน้ำพญานาค
ไม่ได้เป็นหน้า
อยากมาเล่นน้ำพญานาคพ่อ มันคือผลมันมีเกตหมายถ้าแห้งเกตออกหลาย
โอ้
เออ ฝนตกห้ำ
อืม
พึ่งออกพึ่งออก
ถึงน้ำให้เก็ตหลายนะปู
เกตออกว่าฐานบ้านที่เขา ดีใจหลายว่าท่าน
เก็บไว้
ฝนตกฝนน้องพญานาคจะเล่นน้ำบ้านเขาว่าท่านว่าพญานาค หายไปมานี่ค่ะถ้าว่าได้เด่นก็ขาการนี่ ทั้งได้เด่นทั้งได้กิน มามวนมายิ่งใส่พอเอ้ยมาดู ไม่รู้นี่บ้านเลขที่เท่าไหร่หรอพ่อ ทำไมมันม่วนจังมาทางไหนพญานาค บ้านพ่อน่ะม่วนคือหยังเนี่ยพ่อว่า
ครับ
ว่าเชียร์เบิ้งเด้อพ่อสิพ่อไหนเบิ้งพ่อกับเชียร์ของเขาเบิ้ง นี่หรอพ่อพ่อ บ้านเลขที่เท่าไหร่เนาะ ลูกจะจำไว้ว่าค่ะ พ่อกะเลยว่าเขียนไว้ข้างหน้ามันนอนโทษ
ไปทางหน้ามัน
ว่าไม่ใครเห็น
เออ
ว่าไม่ผู้ใดเห็นพญานาคว่าใหญ่ใหญ่มากว่าใหญ่ใหญ่มามาเกี่ยว มาเกี่ยวเจ้ารถพ่อว่ะเอ้า ไอ้หยังคือมาเกี่ยวเจ้ารถพ่อ
เกี่ยวขั้นแดงมาตรงปู
เอาเกี่ยวขั้นหลังไหนมาว่ะ อยากมาเล่นน้ำมาค่ะ
อืม
เอาอยากมาเล่นน้ำมั้ง ไปไปไปเกี่ยวเกี่ยวตีนรถทองแหม
เกี่ยวอยู่ตีนรถ
เอาว่าแค่ไผ่ลงแล้ว
อืม
เขาลองหองเด้อ
โอ้ย
อืม
ตีนหน้าตีนหลังล่ะปู่
ตีนคือข้างหลัง
ตีนข้างหลัง
จอบเบิ้งนี่ จอบเบิ้งพ่อพ่อ อยากมาเล่นน้ำมาทางว่า ตอนนี้ฝนกระตกบ้านบ้านหลังนี่มาคือมวนแท้มาทางว่า บ้านหลังนี่มาคือมวนไปทางหลังแท้
ไปข้างหน้า
เอามาไปว่าผู้ใดถึงมวนกลับหลัง เอากลับมวนไปนาถัดตัว มามวนตอนเช้ามาคือที่ขายตอนแก่ มาขัดมาอีนั่งหลาพ่ออีนั่งหลาบอกให้พ่อปะ แต่ว่าเขาว่าว่าจังที่นี่ เขาว่า มามวนไปนา มาคือที่ตายตอนแก่เขาว่าจังที่ ถวายน้อยว่าไหวแล้ว
เอาไว้หน่อยก็
ถวาย
<laughs>
ยางเซ่มื่นตมละปู
น้อยฮอด ฮอดฮอดถือพ่อว่าได้ พ่อนกะว่าไป
แต่ไม่หน่อยว่าสิร้องแค้นยึดไปให้ร้องครับ
พ่อนกะว่าไปถวายน้อยข้าขี่อาย
ดูดเขา
ถวายน้อยข้าขี่อาย
โอ
โอ้
้
ถือพ่อว่าได้
เอออยากฟังแคนสดๆบ่ล่ะพ่อ
อยากฟังดูเป่าเป็นบ่บ่ เป่าได้ชุดคะแนนเป็นบ่หลัง
โอ้ยบ่เป็นแล้วพอไล่สุตะเนียนจังไดบุนี่
นี่แต่สิเป่าพูดพูดพูดจังสิว่าได้ดอกว่าได้ดอกมันว่าเป็นคำน้อง
เออ
เขาต้องเป่าเป็น รายชุดคะแนน เอ้ยเรียกว่าเป็นดอกถวายน้อย
<laughs> สิได้ไปหัดเป่าแล้วพอเนาะ
เออวันนี้นะพ่อกับพ่อนะพ่อนอนนี่ วันนี้พระเจ้าหนักจากมากน้ำ ว่ามันมีน้ำหลาย
อืม
น้ำหลายฝนกระตก วันนี้ไอ้ยื้อยื้อรถพอ
อืม
ไอ้เกี่ยวขึ้นมาละไอ้เกี่ยว
เกี่ยวอยู่ลูก
ไอ้เกี่ยวยุกข้างหลังรถทาง เกี่ยวหน่อย นี่ว่าถึงมีคนเห็นไหมมาพอบอก
โอ้
ยัง
ไหนบอก
บ่ได้ยินไหมพอบอกแห้งไหมพอ
อันนี้เขาว่าทำกัน
ยังมาซ้ำกันนะ
เนาะคือบอกกันเนาะปูเนาะ
ซ้ำจะได้ยินเดี๋ยว
เขาทำกันเอาแห้งเขาถือว่าทำ
ซ้ำแต่นั่งกองไฟแหละ
เออบอกเองนะกองกอยพญานาคมาถึงจะยิง พญานาคไปรีอยู่นั่นน่ะ ยกขางรถพอ รีไปรีมาใหญ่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 มา ใหญ่มาเขาตีรถใหญ่ใหญ่มามาเห็นหัวพาวาอยู่ดักรถพอนั่นน่ะ
โอ้
บอกเสียไปช่องเบิ้งหมดไปแล้วมา แต่ว่าจะบอกแห้งแล้วมาสิตื่น มาสิตื่นแล้วป่ะ ไปจอบเบิ้งรถเด้อ
จับ
พักกันไปจอบเบิ้งว่าเสียหัวพาวาอยู่ เขาหัวพาวา ที่ออกมาก็บอกออกมาดีเจ้าที่ไปรีไปช้อนหนังพอว่ะ
จ้า
เห็นคนหลายอยากอาย
อืม
หลายว่าทีนี้ยังมีสักกันพอคนหนีจะเสือออกมาแล้วกัน
อืม
จะตาเขา จะไปจะไปกวนเขาเด้อ
จ้า
เขาตอบว่ามุก แล้วเขาไปกวนเขา อ๋อคือวันคนวันเกิดมาทานว่า วันขัดวันแน่ น้ำอะไรไปตาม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 ว่าทานว่า แต่ว่าสงสัยบ้านหนึ่งมาขึ้นวันแท้ว่า บ้านหลังหนึ่งมันก็
บ้านเลขที่เท่าไหร่ละพอ
บ้านเลขที่อีนางว่าเท่าไหร่
ห้าเจ็ดศูนย์จ้ะ
ว่าไงนะ
บ่แม่นบ่พอตัวไหนพอ
บ่แม่นติ เด็กยัง
ก็เป็นบ้านเลขที่เก้าเก้าแปด
ว่าว่าไงอันนี้แต่ว่า
ตัวไหนเนาะปู
บ้านเลขที่ห้าเจ็ดศูนย์ ว่าแม่นะ
เจ็ดห้าศูนย์หก
ว่าแม่นะ
ห้าเจ็ดศูนย์บ่พอ
ว่าแม่ มันก็ที่ออกตัวเก่าอยู่ค่ะ
มันเขาบ่ได้หมุนหรอก
มันเป็นบ้าบอก
เขาลืมหมุนไงปู
ว่ามันเป็นบ้า
พอเปลือกปูพอเปลือก
ว่ามันเป็นบ้า ที่หายออกทุกครั้ง
อ๋อคือเก่าบ่พอ
ห้าเจ็ดศูนย์ไม่ใช่ศูนย์เจ็ดห้าถึงจะใช่
ศูนย์เจ็ดห้าโอ
ว่าข้างมาไหนว่าคือเก่าว่า
้ อืม
ว่าไปจังขัน
อืม
ว่าว่าปีนทองจังขัน
<laughs>
แปลกก็ไม่พอว่า ผู้ใดก็ว่าแปลกเนาะ
แม่นล่ะพอ
ว่าเป็นอย่างว่าเป็นอย่างว่าเป็นบ้า
ศูนย์เจ็ด
เขาบ่ได้เป็นบ้าหรอก แต่ว่าเขาหาใครก็ เพราะว่าออกไปแล้วคงจะไม่ซื้ออีกหรอกเขาว่าจังสีเขาหัวดีเนาะ
เออ
แต่ว่าพอกับหัวดีขึ้นกัน
เออ
คนไหนยังไม่ได้คนนั้นจะได้
โอ้ สาธุสาธุ
เป็นบ้าติดคือจะได้โจกเขาว่าทาง บ่ได้เป็นบ้าดอก บ่ได้เป็นบ้าแท้แน่นอน ไปเขียนไม้ทะเลบ้านได้ที่
ครับ
เขียนกลับหัวกลับหางไม้ค่ะ
เอาเขียนตรงๆเลยเขียนจังไหนพอ
เขียนตรงๆก็ได้ว่าเขียนตรงๆเขียนกลับหัวกลับหาง
ศูนย์ศูนย์เจ็ดห้า
ต้องกลับหัวกลับหาง
ต้องอ่านกลับหลัง
อ่านกับหลัง
ต้องอ่านกลับหลัง
ต้องอ่านกลับหลัง
รู้จักไหม
ต้องอ่านกลับหลัง
โอ้
ห้าเจ็ดศูนย์กับศูนย์เจ็ดห้า
อ่านกลับหลัง
ห้าเจ็ด
อ่านกลับหลัง
อ่าน
ศูนย์
ถึงจะได้
กับหลังนะครับท่านผู้ชม
เจ็ดห้าศูนย์ศูนย์เจ็ดห้าโอ้ศูนย์เจ็ดห้า
มันเป็นอย่างนั้นคือเป็นแต่จังทันพอ ว่าเข้าใจคือกัน พอเชียงคือเก่านั่นแหละ ว่าคนว่าเชียงคือเก่า เชียงป่าเชียง
อืม
มันบ่เชียงจักเลย มันบ่เชียงดอกขั้นกา เพราะเป็นยัง ปักเขียดเกวน วันนี้เขาเขียดเกวนคือคือว่าพอ คนต่างตารอคอยมาค่ะ
เออ
รอคอยจะเขียดเกวนน้องว่ารอคอยพอแล้ว
รอคือเก่าเหรอพ่อ
เขียดจวน ว่าวันนี้ออกเท่าไหร่ฝันหรือยัง เขียดจนอมพระน้ำไว้วิ่
<laughs>
ปูก็ได้ยิน
อมไว้
ปูก็ได้ยิน
อมพระน้ำไว้ยังไม่พูดยังไม่พูดให้พ่อพูดก่อน
อืม
คักแน่ คักแน่มาแผล
อืม
เอาหัวหมูให้แผลไว้
ครับ
มาหา
อ่าหัวละปู
มามาหา แง่หนาว่าพ่อแผลไว้ เพราะว่าที่จริงเด็กที่ว่าเป็นเด็กซะ มันไม่ว่างหนาใช่ครับ เขียนไว้หลังแม่ว่าพ่อเขียนไว้หลังแม่ว่าพ่อ
โอ้เขียนไว้ให้แม่นบ่ล่ะ
เขียนไว้หลังแม่ว่าพ่อพ่อแม่เนาะ เขียนเองเถอะ
เขียนเลย
อืม
เขียนเองเถอะมาเนาะ
เขียนเล่น
เพราะมึงนั่งเฮ็ดแต่เขียนหนึ่ง เอาเลือกร้านเอากระดาษมาให้เขียน ก็คิดจากว่าจังไหนเขาว่ามาพ่อกัน อ๋อเขาเอามาให้เขียนไปเขียนไปทันละทันละ
ศูนย์สาม
มาพัดไก่มือไก่เล่นตัว
ศูนย์สามสองบอกผู้เขียนเล่นๆอื
เขียนเองเถอะ
ศูนย์
เขียน
ม
สามสองเขียนเล่น
ไว้คนเบิ่งดีเถอะ
เขียนเล่นเฉยๆนะครับ
คำว่าเขียนเล่น
ครับ
แปลว่าอะไร ตอนแรกก็เขียนเล่นเล่นนั่นแหละ
อืม
ต้องพูดเรื่องพวกกับเล่นเท้าเฮ็ดไปทึกๆเฮ็ดเล่นเล่นแต่ไม่ถอกเอง
โอ้
มาคักมาแน่
มากี่ดีเลย
มาพอมาพอบักโมบักแต่
อืม
มันไปจับท่านหรอ
ครับ
คือการก็ไปเล่นเท้ามาแบบมาหาแค่ว่าไปเล่นทื่อๆนั่นแหละ ว่าทื่อๆไปเล่นทื่อ
ครับ
มาเอาเป็นไทย ผลคือไทยแต่คือเขาเอาคือเขา
อืมได้กันสั่นเนาะปู
เอาว่าที่เฮ็ดเด่น ว่าที่เฮ็ดเด่นมาคือเป็นรายการไทยเนาะ
โอ้
ก็คือพ่อแขนเด่นนั่น
ครับผม
พ่อแขนเด่นไปทางมา
คนคนที่เป็นตัว
พ่อให้คนเบิ้งเด่น
อืม
มันก็น่าสงสัยอยู่ได้หรอว่าฉันผู้รับคน
เออ
ผู้รับคนว่าน่าสงสัยอยู่ได้ ถ้าเต้นทองมาน่าสงสัยจังเลย
แม่นอยู่ปู
เต้นมาตั้งแต่โดนมาไปเนี้ยคือเห็ดบอกคือบังคือ ถ้าเต้นมาคือ ถ้าเต้นพอได้ราคาพอ
อืม
เขาก็เห็นเฉลยไปทาเต้น ถ้าเต้นเพราะกัน แค่คืนจักทีไปแล้ว
จ้า
อืมครับผม
ไม่ผู้เห็นว่า
เห็นจ้า
เย็นครับปู
ไม่ว่าว่าไม่ผู้เห็น
เห็นแต่ปูซูมกล้องเข้าไปไกล
ถ้าแต่งงานว่า
จ้าถ้าเต้น
เต้นไปเต้นมาหลายเฮ็ดจังสี
งามครับปูงามครับ
ยกขึ้นมาสั่นนะปู
เต้นไปมาเฮ็ดจังสี
อืม
เฮ็ดคือแว่นตา
เออ เออ
เฮ็ดจังสีหอนใจผู้
เออ
จังสี
เออ
งามบ่
งามจ้ะปู
งามบ่
จ้า
นั่นน่ะเฮ็ดไว้จังสี ถ้าไปกับนั่งคาเก่า
อ่าเดิม
อืม
ถ้าเต้นคือทาเก่าถ้าโอระนอเท่าโอระนอแล้ว
โอ้โห
อืม
ว่าโอระนอน่ะขี้ข้านบอก
ยกขั้นใดขึ้นก่อนปู
อันนี้เด้
ยกขั้นซ้ายขึ้นก่อน
ก็ยังเฮ็ดให้เบิ่งอยู่นั่นเด้ก็ยังเฮ็ดจังซี่ นั่นนะ อืม
กลมๆคือแว่นตาอยู่กลางสิปู
ท้องไถหลายหัวหนองท้องไถ อมแล้วยิ้มแล้วรวย
เออ
อมยิ้มแล้วก็รวยท้องไถจังซี่มันเป็นอย่างพออันนี้
สงสัยปู แว่นตาอยู่กลางสิปู
จังซี่ ล้มตาคนเลย
เออ
ว่ามันจะตาดำไหม พิจารณาทองเอา เพราะมันมีความเสี่ยง
โอ้ยมีความเสี่ยงบ่พอ
เต้นไม่ดีระวังจะหกล้มนะฝนตก
<laughs>
ฝนมันตกเนาะอย่ามันหกล้ม ฟ้อนไปฟ้อนมา ฟ้อนมาฟ้อนไป ผู้เดือนบ่มัน อารมณ์นี้เอาไปทำของ เห็นบ่ว่าเขียดกันอย่าบ่ว่า เขียดกันเกือบบ่ไหว เกือบมันใจขาดที่พอ
ใจขาด
เกือบมันตาย แต่ว่าตาย เสียกันอยากเข้ามาทางเรา อยากเข้าทางเรา พ่อจะต้องกับคุณพ่อมามาทันที
เออ
เสียกันว่ามันทำอะไร ว่าถึงว่าเสียกัน
ใช่
พ่อเสียร่างว่าเสียกัน เสียกันจุดขาเอาหัวหมูว่าท้าว่าของเราว่าว่าไม่ ของหวานของข้าว อืม เดี๋ยวพ่อจะรับพิจารณา
ครับ
ใจเย็นๆยังมีเวลาอีกยาวไกล
<laughs>
ช่วยถึงหอดวัดที่ชิบ
ครับ
แล้วกันตี
เหลือตังว่า ว่าใจหอมค่ะ เออเมื่อนี้ได้กินได้ม้วนหรอก
ที่
ได้กินได้ม้วนได้เงินแล้ว
ที่หาละปู
วันนี้วันที่ห้ามือฉันวันดีวันที่ห้ามือฉันวันดีวันที่ห้า มือนี้เป็นมือฉันวันดีวันที่ห้าแล้ว
วันที่ห้า
ได้ยินมา
ห้าครับผม
จ้า
หามัดมือหามัดเว้น
อื
โอ้
ม
หาจะไปหอดหกทุ่ม
หาไปยอดหกทุ่ม
<laughs>
มือนี่คือวันที่ห้า
หกทุ่ม
คือวันที่ พอมันนี้เป็นนักพดคือโต๊ะดีถ้าคือมวนแค่พอ
ตกแต่มันขึ้นปู
โต๊ะโพโต๊ะเกินโต๊ะโพโต๊ะเกินมาทาง
อืม
พระนางจะออกมาเลยน้ำ
อืม
ขาเลยโต๊ะขาน้อง โต๊ะกับว่าเป็นหนังดอกว่าสวมบ้านสวมเมืองดอก โต๊ะกับโต๊ะตามธรรมชาติมันอะไร มาเป็นไอ้หนังดอก มันไม่ผู้ใดเฮ็ดดอกหลวงอะไร พอมีคนเฮ็ดบ่พอวัน ผู้ใดถือว่า ตามธรรมชาติแม่นบ่
ครับ
จ้า
บ่เป็นหยัง พญานาควันนี้มาไหมวันนี้มาพญานาควันนี้มาวันที่ห้าพญานาคก็มา มาหยังมาหยังมาพ่อ มาพ่อพญานาค พญานาคก็ไม่เกิดด้วยค่ะถูกต้องพญานาคไม่เกิดที่ไหน
ไม่ห่วงนะ
มันว่ามันเอียนมันทำไม่เกิด ขั้นเอียนเราไปหาเราบ่รู้ถึงไม่เกิดว่ะ
<laughs> บ่มีแล้วปู
หูจักเอียนบ่
บ่มีแล้วปู
จ้าบ่มี
เอียนเขาเอิ้นปลาไหลน่ะ
ครับ
จ้า
ไปหาลองดูว่ามีเกล็ดไหม
ไม่มีครับผม
ท่านมีเกล็ดมันก็เป็นเคราะห์นั่นแหละ
<laughs>
ปลาดุกก็สิบ่มาลอยเล่นน้ำบ้านเนาะปู
ปลาดุกก็ไม่มีเกล็ด ท่านไม่เกล็ดกับเป็นเคราะห์อีก พ่อปากเขาไงยังไม่เกล็ดว่าพ่อปากเขาไง ปากเขาไงกับว่าไม่เกล็ดข้างขวาออก ต้องว่า แม่มามาหาขั้นสงสัย ตั้งแต่ปากเขากับไม่เกล็ดจ้างกับว่าไม่เกล็ดขั้นขวาออก แม่มา พ่อเราถือด้วย แต่ว่าพญานาคไม่เกล็ดพ่อว่ายังไม่เกล็ดไม่แท้แน่นอน ไม่แท้ละแน่นอนเอาเด้อเอาเด้อขันว่าโยตองไว้ตองปิวไว้ ว่าคักว่าแน่ว่ะ ไอ้อีนั่งว่าวต้องมือเท่ามามวนแข็ง มือเท่าเนี่ยอันเปิดอันอีหยังป่าพญานาค เอาเด้อเอาเด้อคันว่าโยตองไว้ตองปิวไว้ว่าท่านว่าว่าวางมวนแข็ง อืม ร่ำพญานาค อืมร่ำพญานาคมวนด้วย เอาเท่านี้แหละพ่อหอมปากหอมคอ
ครับปู
อย่าเบาโดนนะว่าได้เบาได้มิตรพอได้เบาว่ากันเขาว่า
<laughs>
ครับพอตีต้มเนาะ
ครับผม
เอา เอา
จ้าจ้า เข้าก่อน
ที่กินอยู่ บ่ได้แต่งขันหาดอกที่กินอยู่ ว่าว่าท่านเขา ว่าท่านได้ลืมเลยล่ะหัวยังเมาเมาอยู่แล้ว บ่ายยังได้เหลี่ยมได้ถือมือพอ
โอ้ ตาย
เหลี่ยมอีหลี
ตายให้ยังจอบพี่ปูอย่าลุกขึ้น
เอาหัวเหลี่ยมเมาเมา มันบ่ได้ขี้ขึ้นดอก
<laughs>
มันเป็นกองกองมันเหมือนกันทั้งว่า
ครับผม
ที่มึงบ่ได้มาถึง
มีมีแต่แนวกลมๆเนาะปู
เอามันเป็นกองกอง
อืม
มาหางแห้งวะที่ขี้ขึ้นอีก
<laughs>
พอแรงได้ว่าแรงมันก็มีไอ้กับเขาว่า
อืม
แต่ว่าเหมือนไม่ตะขมผมไม่ถือมือพอ ก็มี เอาหาไม่เท่าไม่หลับไม่เท่าไม่หวานไทยยกดีไม่แห้งนะลูกเด้อ
สาธุ
ครับผม
สุขภาพแข็งแรง แล้วไปแรงพาตรงแข้งกันเท่าไหร่
ครับผม
รถผู้ใดน่าสิติดตรงนะบางกันเนาะรถผู้ใดน่าสิติดตรง เพราะว่าไปยิ้วชอยได้ถวายเอ้ยถวาย งานไหนก็ไม่ใจใจยิ้วงานไหนก็ไม่ใจใจยิ้วด่า ว่านี่พอ บาดนี่นะถึงมีคนอยู่ชอยมาฮะ เปิดวิจารณญาณในการนิ้วรถ
เออ
เอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวให้เราบอกเรา
ครับผม
สาธุสาธ
สาธุสาธุสาธ
ุ
ุ